สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจกับผมอีกบรรพตและทีมงานครับสำหรับในช่วงแรกนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามรัฐบาลอังกฤษนะครับที่ออกมาเปิดเผยโดยบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งของรัฐบาลมีโอกาสที่ต้องกู้เงินสูงที่สุดในรอบปีหลังจากที่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมาด้วยครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานบอกว่ารัฐบาลอังกฤษนั้นกู้เงินจำนวนกว่า 150,000 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับหรือ 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงปีงบประมาณ 2024/25 ซึ่งสูงกว่าที่หน่วยงานพยากรณ์งบประมาณของรัฐนั้นเคยประมาณการเอาไว้ในช่วงเดือนก่อนหน้านี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับจากข้อมูลที่เปิดเผยในช่วงวันพุธที่ผ่านมา ทีนี้ในประมาณการที่เผยแพร่เดือนมีนาคมสำนักงานความรับผิดชอบด้านงบประมาณคาดการณ์ว่าอังกฤษจะมีงบขาดดุลอยู่ที่ 130,000 ล้านปอนด์สำหรับปีงบประมาณที่สิ้นสุดเดือนมีนาคม 2025 นอกจากนี้ด้วยแผนงบประมาณของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณราเชล รีฟส์ที่ยึดหลักกฎวินัยการเงินการคลังอย่างเข้มงวดก็มีช่องว่างของงบประมาณที่ถือว่าน้อยมากครับน้อยกว่า1% ของรายจ่ายประจำปีทำให้นักลงทุนให้ความสนใจต่อข้อมูลการเงินภาครัฐมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันพันธบัตรรัฐบาลของอังกฤษนั้นมีความผันผวนเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสะท้อนถึงความวิตกกังวลของตลาดการเงินเกี่ยวกับปัญหาการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่ำต้นทุนดอกเบี้ยหนี้สาธารณะที่สูงและอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับที่สูงครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติระบุบอกว่าในเดือนมีนาคมเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นรัฐบาลอังกฤษนั้นกู้เงินไป 16,000 ล้านปอนด์ขณะที่ผลสำรวจนักเศรษฐศาสตร์ของสำนักข่าวรอยเตอร์สคาดการณ์โดยบอกว่าการกู้ยืมสุทธิของภาครัฐจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ล้านปอนด์โดยมีค่ากลางของการคาดการณ์ใกล้เคียงกับตัวเลขจริงนั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งของ LG Electronics ตอนนี้ก็มีการประกาศว่าจะเลื่อนแผนของการ IPO ในประเทศอินเดียไปเนื่องจากว่าตลาดเงินตลาดทุนนั้นมีความผันผวนครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานบอกว่าบริษัท LG Electronics Inc. ระงับแผนการเสนอขายหุ้น IPO ของหน่วยธุรกิจในอินเดียเป็นการชั่วคราวครับท่ามกลางความผันผวนของตลาด ทีนี้บริษัท LG Electronics Inc. ได้มีการแจ้งต่อที่ปรึกษาบอกว่าอาจจะเลื่อนการ IPO ของหน่วยงานในอินเดียออกไปแต่ว่าอย่างไรก็ดี LG Electronics อาจตัดสินใจกลับมาเดินหน้าแผนของการขายหุ้นอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าสภาพตลาดนั้นปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการพิจารณาก็ยังคงดำเนินต่อไปและยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้าย ตัวแทนจาก LG Electronics ในกรุงโซลเกาหลีใต้นั้นก็ออกมากล่าวนะครับบอกว่า กระบวนการ IPO ยังคงดำเนินการอยู่แต่ว่าบริษัทไม่สามารถให้ความเห็นใดๆในช่วงเวลาดังกล่าวได้นะครับโดยก่อนหน้านี้ Bloomberg News รายงานในช่วงเดือนมีนาคมบอกว่า IPO ดังกล่าวนั้นอาจจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดคือเดือนพฤษภาคมปี 2568 นอกจากนี้ในช่วงเดือนมีนาคม IPO ของหน่วยธุรกิจในอินเดียอาจจะเผชิญกับมูลค่าประเมินที่ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้และที่ทางฝั่งของตลาดหุ้นอินเดียร่วงลงมาหนักตั้งแต่ในช่วงต้นปีนี้โดยมูลค่าการประเมินอาจจะลงมาเหลือระหว่าง 1.05 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐไปจนถึง 11,500 ล้านเหรียญสหรัฐจากที่เคยคาดการเอาไว้ว่าจะสูงสุดที่ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ทีนี้แหล่งข่าวก็กล่าวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 บอกว่าบริษัทได้เริ่มการนำเสนอข้อมูลต่อนักลงทุนหรือว่าการโรดโชว์เพื่อพบปะกับนักลงทุนที่มีศักยภาพนับตั้งแต่ต้นปีนี้นั่นเองครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาชี้นะครับบอกว่า IMF ลดผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นการประเมินเบื้องต้นพร้อมกับเตรียมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการบริโภคโดยใช้วงเงินสูงถึง 5 แสนล้านบาทช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของย่อโลกเศรษฐกิจครับผู้ชมครับทางกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้เห็นว่าทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ก็มีการปรับเป้าประมาณการผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของประเทศไทยนี่เป็นการประเมินในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าทางฝั่งของกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะออกมาตรการกระตุ้นการบริโภคมูลค่าสูงถึง 5 แสนล้านบาทครับ คุณวิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเปิดเผยถึงกรณีที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF มีการปรับเป้าลดตัว GDP ของประเทศไทยในปี 2568 จากร้อยละ 2.9 เหลือร้อยละ 1.8 ท่านบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นซึ่งของจริงเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะลดเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่แน่นอนและมีการเปลี่ยนแปลงตลอดครับแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะมีผลกระทบบ้างซึ่งรัฐบาลก็มีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะออกมาตรการมาดูแลกระตุ้นเศรษฐกิจชดเชยส่วนของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศที่อาจจะลดลงไปเพื่อเป็นการรักษาให้เติบโตได้ในระดับเดิม ทีนี้ครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องมีขนาดที่ใหญ่มากเพียงพอที่จะทำให้เกิดแรงขับเคลื่อนซึ่งส่วนตัวท่านก็มองนะครับว่าน่าจะต้องใช้เม็ดเงินไม่ต่ำกว่า 5 แสนล้านบาทโดยจะเน้นไปที่เรื่องภายในประเทศดูแลทั้งเรื่องการกระตุ้นการบริโภคการลงทุนในประเทศตลอดจนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนส่วนที่มาของแหล่งเงินก็จะต้องดูครับเพราะว่ามีหลายทางขณะนี้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสภาพัฒน์รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างใกล้ชิดแล้ว ส่วนผลกระทบต่อภาระหนี้สาธารณะนั้นท่านบอกว่ายังไม่อยากให้มองในเรื่องหนี้ เพราะหลายประเทศก็มีปัญหาหนี้ที่สูงกว่าแต่ว่าสิ่งสำคัญคือหากมีการใช้เงินมานะครับก็จะนำเอาไปใช้ทำอะไรซึ่งถ้าสามารถทำให้ขนาดเศรษฐกิจเติบโตขยายตัวได้ดีมากกว่าเดิมก็จะทำให้สัดส่วนหนี้ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศปรับลดลงมาได้ อีกด้านหนึ่งครับท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังท่านก็ยืนยันว่าตอนนี้ฐานะการเงินการคลังของประเทศไทยยังคงมีความเข้มแข็ง ส่วนที่ฝั่งของรัฐบาลจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่กว่า 5 แสนล้านบาทในปีนี้นั้นก็ต้องดูนะครับว่าจะเข้ามาทำในส่วนไหนซึ่งท่านก็มองว่าเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคก็จะเกิดผลได้ไวแต่เรื่องของการลงทุนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเท่าที่จะสามารถต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้ได้ สำหรับแหล่งเงินที่มาในตอนนี้ยังไม่สรุปว่าจะเป็นการกู้หรือไม่เพราะสามารถทำได้จากหลากหลายวิธีทั้งการเกลี่ยงบประมาณรวมถึงงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 150,000 ล้านบาทที่มีเหลืออยู่ก็คงต้องรอดูนะครับตลอดจนสามารถที่จะนำเงินสถาบันการเงินของรัฐมาปล่อยสินเชื่อเพื่อเติมเงินเข้าเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งหลังจากนี้คงต้องรอดูการสรุปของโครงการซึ่งก็น่าจะมีความชัดเจนในช่วงของเดือนหน้าตลอดจนสถานการณ์เศรษฐกิจโลกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนการขยายเพดานหนี้เป็น75%ถึง80%นั้น ท่านก็มองว่าเรื่องเพดานหนี้ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะหลายประเทศก็มีหนี้สูงถึง80%ถึง100% นะครับสิ่งสำคัญคือกู้เงินมาแล้วจะทำอะไร รวมถึงความสามารถในการชำระหนี้คืนด้วยนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ส่วนทางด้านของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มาเปิดเผยนะครับบอกว่ามีเม็ดเงินจากนักลงทุนจากทางฝั่งของต่างประเทศขนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยสูงเกือบ 47,000 ล้านบาทครับ คุณอรมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ครับเธอมาเปิดเผยถึงการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2568 คือนับตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม 2518 ท่านบอกนะครับบอกว่ามีจำนวนทั้งหมด 272 ราย วงเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น 17,033 ล้านบาท โดยมีการอนุญาตเพิ่มขึ้นจำนวน 94 ราย เพิ่มขึ้นร้อยละ 53 เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2517 และมูลค่าการลงทุนก็เพิ่มมากขึ้น 11,131 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละ 31 ต่างชาติที่เข้ามาลงทุนสูงที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. ญี่ปุ่น 57 ราย คิดเป็นร้อยละ 21 อันดับที่ 2 คือสหรัฐอเมริกา 35 ราย คิดเป็นร้อยละ 13 อันดับที่ 3 คือจีน 34 ราย คิดเป็นร้อยละ 12 อันดับที่ 4 คือสิงคโปร์ 31 ราย คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 11 และอันดับที่ 5 คือฮ่องกง 22 ราย คิดเป็นร้อยละ 8 ครับ คุณนฤมลนั้นก็กล่าวนะครับบอกว่าสำหรับการลงทุนในพื้นที่ EEC ของนักลงทุนต่างประเทศในช่วงไตรมาสแรกของปี 2568 มีนักลงทุนต่างชาติที่สนใจเข้ามาลงทุนในพื้นที่ EEC จำนวน 88 ราย คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 32 ของนักลงทุนต่างชาติที่ลงทุนในประเทศไทย ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับจากช่วงเวลาเดียวกันของปี 2517 จำนวน 32 ราย คิดเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นคือร้อยละ 57 ส่วนมูลค่าของการลงทุนในพื้นที่ EEC จำนวน 24,234 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 52 ของเงินลงทุนทั้งหมด แบ่งเป็นนักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น 27 ราย ลงทุนอยู่ที่ 9,295 ล้านบาท จีน 22 ราย ลงทุน 3,685 ล้านบาท สิงคโปร์ 9 ราย ลงทุน 2,194 ล้านบาท และประเทศอื่นๆ อีก 30 ราย ลงทุน 9,060 ล้านบาท ธุรกิจที่ลงทุนนะครับก็จะมีทั้งธุรกิจค้าปลีกสินค้าแม่พิมพ์ที่ใช้สำหรับผลิตชิ้นส่วนพลาสติกอุปกรณ์และชิ้นส่วนสำหรับซ่อมแซมเครื่องทำความเย็น ชิ้นส่วนสำหรับซ่อมแซมเครื่องจักรที่ใช้กระบวนการผลิตยางรถยนต์ ธุรกิจบริการเคลือบผิวผลิตภัณฑ์โลหะ ธุรกิจบริการให้ใช้แพลตฟอร์มและแอปพลิเคชัน และธุรกิจบริการรับจ้างผลิตสินค้า เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า โลหะชิ้นส่วน แล้วก็ตัวโลหะขึ้นรูป ที่นั่งนิรภัยในรถยนต์สำหรับเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง แก้วเก็บความร้อนเป็นต้นนั่นเองครับ ส่วนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็เตรียมที่จะใช้ตัวบทกฎหมายนะครับสำหรับการควบคุมราคายางด้วยครับ ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะกรรมการควบคุมยางตามพระราชบัญญัติควบคุมยางพุทธศักราช 2542 ท่านบอกนะครับบอกว่าตอนนี้ที่ประชุมได้รับทราบรายงานสถานการณ์ยางพาราและผลกระทบของมาตรการภาษีสหรัฐอเมริกาต่ออุตสาหกรรมยางไทย โดยพบว่าประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกยางพาราอันดับที่ 1 ของโลก ซึ่งในปี 2517 มีการส่งออกยางพาราอยู่ที่ 3,960,000 ตัน โดยส่งออกยางแท่ง STR มากที่สุดจำนวน 1,760,000 ตัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ได้ดำเนินการศึกษามาตรการเรียกเก็บภาษีของสหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่เหมาะสมสำหรับการรับมือกับมาตรการดังกล่าวและก็เป็นการลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรให้น้อยที่สุดครับ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องเขตควบคุมการขนย้ายยางพาราในพื้นที่ 5 จังหวัดนะครับได้แก่ 1. อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก 2. อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี 3. อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4. อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง และ 5 คืออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพราคายางให้มีความมั่นคงและป้องปรามการลักลอบนำยางเข้าราชอาณาจักรอีกทั้งมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการกำหนดมาตรฐานยางและวิธีการมัดยางและการบรรจุหีบห่อยางเพื่อการส่งออกเพื่อสร้างความชัดเจนในมาตรฐานของการส่งออกของผู้ประกอบการและเกษตรกรในอนาคต แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับจากนี้ไปก็จะมีการนัดเพื่อเป็นการพูดคุยกันนอกรอบและนำกลับเข้ามาพิจารณาในการประชุมครั้งถัดไปครับซึ่งทางภาคเอกชนก็เข้าใจในภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างดีและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือแต่ก็ขอให้ทางกระทรวงนั้นสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยางพาราด้วยนั่นเองครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามทางกระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้คุมเข้มอย่างเต็มที่นะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนอมินีในปี 2568 เน้น 6 กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับที่ต่างชาตินั้นจะใช้คนไทยเป็นนอมินีในการตั้งธุรกิจช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของย่อโลกเศรษฐกิจครับคุณผู้ชมครับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาคุมเข้มและก็เตรียมที่จะตรวจสอบนอมินีในการทำธุรกิจโดยเบื้องต้นนะครับตอนนี้ได้ลงพื้นที่แล้วก็พบว่าหลายธุรกิจนั้นมีนอมินีครับ คุณนฤมล ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับบอกว่าคณะทำงานปราบปรามสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมาย โดยมีร้อยตรีจักรายอดมณีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานกรมพัฒนาธุรกิจการค้าปรับแผนในการตรวจสอบนอมินีในปี 2568 เน้น 6 กลุ่มธุรกิจที่น่าสงสัยว่าอาจจะมีชาวต่างชาติใช้คนไทยเป็นนอมินีเข้ามาครับเราก็มีการประกอบธุรกิจโดยผิดกฎหมายเช่น 1. ธุรกิจท่องเที่ยวและที่เกี่ยวเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารร้านอาหารร้านขายของที่ระลึก 2. ธุรกิจค้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์ 3 ธุรกิจอีคอมเมิร์ซขนส่งและคลังสินค้า 4 ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท 5 ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร และ 6 ธุรกิจก่อสร้างทั่วไป โดยมีการรวมเป้าหมายในการตรวจสอบอยู่ที่ 46,918 ราย เนื่องจากว่ากระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเศรษฐกิจของประเทศครับ โดยจะมีการลงพื้นที่ร่วมกับคณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
กรายอดมณีเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานนะคะ ก็จะเป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เวลาเราลงพื้นที่ไปก็คงจะไปพร้อมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะคะ หรือว่าปปง.นะคะ หรือว่าแรงงานเป็นต้นเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจแล้วก็พื้นที่ที่จะลงพื้นที่ ก็คิดว่าเริ่มดำเนินการตั้งแต่ ตอนนี้เลย ก็คิดว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีการลงพื้นที่ค่ะ 40,000 กว่ารายเนี่ยเป็นการสกัดจากฐานข้อมูลที่เรามี แล้วก็การร้องเรียนเนี่ยเราดูไปที่ประเภทธุรกิจ ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยที่เราได้รับเบาะแสร้องเรียนมา 4 เดือนเนี่ยก็มีการทยอยตรวจไป
นอกจากนี้ยังมีอยู่ในแผนของการตรวจสอบนอมินีประจำปีนี้นะครับก็ครอบคลุมไปถึงการตรวจสอบธุรกิจที่มีผู้ที่แจ้งเบาะแสเข้ามาอย่างทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและธุรกิจที่เป็นกระแสข่าวในปัจจุบันก็พบนะครับว่ามีกลุ่มคนต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจโดยผิดกฎหมายแล้วก็อาศัยนอมินีคนไทยด้วยนะครับ เช่นธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ในแถบของพระราม 9และกรุงเทพกรีฑาร้านอาหารย่านห้วยขวางพระราม 9และรัชดาภิเษกครับ ดังนั้นการตรวจสอบกรณีการถือครองที่ดินเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดระยองและจันทบุรีเป็นต้นนั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งของสคร.ก็มาเปิดเผยนะครับบอกว่าณนาทีนี้ทางฝั่งของรัฐวิสาหกิจนะครับก็มีการเบิกจ่ายงบลงทุนทะลุ 79,000 ล้านบาทแล้วครับ ท่านอธิบดีวัฒนกุลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในการติดตามของสคร.อย่างใกล้ชิดมีจำนวน 43 แห่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มรัฐวิสาหกิจที่ใช้ปีบัญชีตามปีงบประมาณหรือรัฐวิสาหกิจปีงบประมาณและกลุ่มรัฐวิสาหกิจที่ใช้ปีบัญชีตามปีปฏิทินหรือรัฐวิสาหกิจปีปฏิทิน โดยในปี 2568 ปีนี้มีกรอบงบลงทุนจำนวนกว่า 258,372 ล้านบาทและมีผลการเบิกจ่ายสะสมจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2568 จำนวนกว่า 79,173 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 106 ของแผนในการเบิกจ่ายครับ ประกอบไปด้วยการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจปีงบประมาณนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2517 ถึงมีนาคมปี 2518 จำนวน 34 แห่งมูลค่าอยู่ที่ 16,496 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 101 ของแผนในการเบิกจ่าย ส่วนถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจปีปฏิทินนะครับก็คือนับตั้งแต่มกราคมปี 2018 ถึงมีนาคมปี 2568 จำนวน 9 แห่ง มีมูลค่าอยู่ที่ 22,676 ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณร้อยละ 121 ของแผนในการเบิกจ่าย ทีนี้รัฐวิสาหกิจปีงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 ของแผนในการเบิกจ่าย และมีมูลค่าสูงที่สุด 3 อันดับแรกมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 คือการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.มูลค่าอยู่ที่ 21,023 ล้านบาท การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม. 10,042 ล้านบาท และการประปานครหลวงจำนวน 6,596 ล้านบาท ส่วนถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจปีปฏิทินที่เบิกจ่ายได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 ของแผนในการเบิกจ่าย และมีมูลค่าสูงที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ส่วน 3 รัฐวิสาหกิจที่เบิกจ่ายได้ต่ำกว่าเป้าหมายได้แก่ อาสาสมัครสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร อสส องค์การจัดการน้ำเสีย อจน และการเคหะแห่งชาติหรือกคช.เป็นต้นนะครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับที่ JobsDB by Seek นะครับก็ออกมาเปิดเผยถึง 7 อาชีพนะครับที่คนวัยเก่าหรือว่าคนสูงอายุนั้นสามารถที่จะทำได้ครับ JobsDB by Seek แพลตฟอร์มการหางานอันดับที่ 1 ของประเทศไทยท่านก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่ากลุ่มแรงงานที่เรียกว่า Silver Age หรือว่าผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในตลาดแรงงานของประเทศไทยครับโดยมีจำนวนกว่า 13 ล้านคนหรือประมาณ20%ของกำลังแรงงานทั้งหมดภายในประเทศไทยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ คาดการณ์ว่าภายในปี 2573 ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดหรือว่า Super Age Society ซึ่งประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไปจะมีมากกว่า 1 ใน 4 ของทั้งประเทศ โดยหลายกลุ่มในกลุ่ม Silver Age ก็ยังมีความพร้อมและต้องการกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานไม่ว่าจะเพื่อความมั่นคงทางรายได้ความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตหรือเพราะต้องการถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่เพื่อเป็นการสนับสนุนให้แรงงานวัยเก่านั้นสามารถกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานในแบบที่ตนเองต้องการ โดย JobsDB by Seek นั้นแนะนำ 7 สายอาชีพที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มนี้นะครับโดยสามารถที่จะต่อยอดจากทักษะเดิมและเสริมด้วยเครื่องมือทางดิจิทัล ได้แก่ 1 คือครูพิเศษหรือว่าติวเตอร์เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทำงานจากที่บ้านนะครับแล้วก็มีเวลาที่ยืดหยุ่นและเป็นโอกาสในการเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ในโลกการศึกษาทางออนไลน์ อาชีพที่2ครับคืองานบริการลูกค้าหรือว่า call center ก็เหมาะกับผู้ที่มีทักษะการสื่อสารมีใจรักบริการและสามารถทำงานจากที่บ้านได้ในหลายองค์กร อาชีพที่ 3 คือนักแปล เหมาะกับผู้ที่มีทักษะด้านภาษา และต้องการใช้ทักษะเดิมในการทำงานอิสระที่บ้าน พร้อมจัดสรรเวลาได้เองครับ อาชีพที่ 4 คือบัญชีและการเงินเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานในการจัดการเอกสารทางการเงิน สามารถทำแบบฟรีแลนซ์หรือช่วยสนับสนุนธุรกิจ SME ได้ อาชีพที่ 5 คืองานธุรการหรือว่าประสานงาน เหมาะกับผู้ที่มีประสบการณ์ในงานเอกสาร นัดหมาย และการประสานงาน พร้อมกับเรียนรู้การใช้เครื่องมือดิจิทัลเบื้องต้นครับ อาชีพที่ 6 คือการขายของทางออนไลน์ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทำงานจากที่บ้าน รู้จักการใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าแอปในการขายของต่างๆ แล้วก็สามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อาชีพที่ 7 คือที่ปรึกษาอิสระ เหมาะกับผู้ที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ในด้านการเงินการลงทุน หรือการพัฒนาทักษะให้กับคนรุ่นใหม่ อาชีพเหล่านี้ก็สามารถที่จะยกระดับได้อีกขั้นหนึ่งด้วยการใช้เครื่องมือดิจิทัล หรือแอปพลิเคชัน AI เบื้องต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ซอฟต์แวร์แปลภาษา หรือว่าโปรแกรมช่วยกรอกข้อมูล ซึ่งจะช่วยเสริมประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นในการทำงานนั่นเองครับ 7 ไอเดียของการประกอบอาชีพนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับเหมาะสำหรับคนวัยเก่าหรือว่าผู้ที่สูงอายุนะครับทั้งในมุมของการหารายได้เสริมในช่วงของวัยเกษียณ